สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้ำก็อยู่ที่ไหนเอ่ย ตอนนี้นะคะ อ้ำอยู่ที่ร้านนิทานคาเฟ่นะคะ จังหวัดปทุมธานีนี่เองนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะคะร่มรื่นมากๆนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็เป็นสไตล์แบบอังกฤษอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูชมบริเวณภายในร้านแล้วก็บริเวณโดยรอบๆนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ มาค่ะ ตามอ้ำมาเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะก็ถึงแล้วนะคะเป็นด้านหน้านะคะก็นะคะแค่เห็นก็ร่มรื่นทีเดียวเลยนะคะ เป็นคาเฟ่ย่านปทุมธานีนะคะกับบรรยากาศสวนสไตล์แบบอังกฤษนั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่แถวตัวเมืองปทุมธานีนะคะ นะคะถ้าผ่านมานะคะแถวปทุมธานีนะคะอ้ำก็แนะนำนะคะอีกหนึ่งสถานที่คาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ นะคะ โดยทางเข้านะคะแล้วก็ทางร้านนะคะจัดแต่ง เป็นสวนต้นไม้นะคะก็หลากหลายนะคะ ก็จะให้บรรยากาศโดยรอบๆนะคะก็สดชื่นนะคะแล้วก็ดู เป็นธรรมชาตินะคะแบบชิลๆนะคะ นะคะก็ แนะนำนะคะก็ลองมาเที่ยวชมดูนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะก็ นะคะก็จะถ่ายรูปนะคะมีมุมถ่ายรูปแบบน่ารักๆนะคะมีหลายจุดทีเดียวนะคะ แนะนำให้มาช่วงบ่ายๆนะคะก็จะรู้สึกว่าสบายๆนะคะ มานั่งทานอาหารนะคะนะคะก็ ทางร้านนะคะก็มีเมนูหลากหลายทีเดียวนะคะที่น่าสนใจนะคะ ค่ะมีมุมน้ำตกน่ารักๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวอ้ำจะพาไปดูชมด้านในนะคะว่า จัดแต่งนะคะสไตล์อังกฤษนะคะแล้วก็ มีเมนูนะคะอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ บริเวณโดยรอบๆนะคะ ซึ่งร้าน ก็อยู่ในหมู่บ้านกฤษณานะคะกฤษณานะคะของปทุมธานีนะคะ ก็ มาสะดวกนะคะมาสะดวกทีเดียวนะคะ ที่จอดรถก็สะดวกด้วยนะคะ มุมนั่งแบบน่ารักน่ารักเก๋ไก๋ แบบนี้นะคะถ่ายรูปนะคะเซลฟี่ได้เลยนะคะ ค่ะก็ หลายๆท่านก็มากับเพื่อนนะคะมากับครอบครัวนะคะก็นั่งชิลๆกันไปนะคะ พูดคุยนะคะก็สบายๆนะคะอันนี้เป็นบริเวณด้านในนะคะก็จัดแต่งแบบน่ารักๆนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะก็สไตล์แบบอังกฤษอะไรประมาณนี้นะคะ เราสามารถที่จะแต่งตัวนะคะแบบ นะคะแบบในนิทานนะคะแล้วก็มาถ่ายรูปกับสถานที่ได้เลยนะคะ ทางร้านก็มีเมนูนะคะก็มีเค้กนะคะมีไอศกรีมนะคะ เครื่องดื่มต่างๆนะคะหน้าตาก็ดูดีทีเดียวนะคะ มีทั้งกาแฟนะคะชาผลไม้แล้วก็น้ำหวานนะคะ เมนูเยอะเลยนะคะ จะนั่งด้านในนะคะหรือว่าจะนั่งด้านนอกนะคะเราก็เลือกได้เลยนะคะ คาเฟ่น่ารักๆนะคะนะคะก็ ถ้าผ่านมานะคะแถวปทุมธานีนะคะก็แนะนำนะคะ ค่ะก็จะมีมุมแบบ story แบบนี้นะคะถ่ายรูปนะคะ อ้ำก็เห็นนะคะบางท่านก็แต่งตัวมานะคะแบบ นะคะแบบในนิทานอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ถ่ายรูปนะคะด้านนอกนะคะ แล้วก็ทางร้านก็มีอาหารคาวนะคะแบบจานเดียวก็มีนะคะ มานั่งจิบกาแฟนะคะแบบสบายๆสดชื่นนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศสวนสไตล์อังกฤษนะคะก็จะนะคะร่มรื่นนะคะด้านนอกเนาะ อย่างนี้นะคะหรือว่ามุมน่ารักๆอะไรประมาณนี้นะคะ มีหลายเมนูนะคะเลมอนทาร์ตนะคะแป้งทาร์ตก็จะประมาณกรอบนุ่มนะคะนะคะแล้วก็ ช็อกโกแลต love นะคะก็มีหลายอย่างนะคะก็ลอง มาชิมดูนะคะ เมนูเด็ดทางร้านนะคะ ก็จะเป็น Beauty and the Beast นะคะ โมอาน่านะคะนะคะ ก็ลองมาสั่งดูนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะ เพื่อนๆมาปทุมนะคะ ก็อยากหาร้านคาเฟ่สไตล์สวนยุโรปนะคะ นั่งร้าน ที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ ลองมา เที่ยวชมได้นะคะ เค้กก็น่าทานทีเดียวนะคะ เหมาะกับสาวๆนะคะที่ชอบนะคะ ไอศกรีมนะคะ ขนมเค้กต่างๆนะคะ ก็น่าทานมากๆนะคะ ค่ะ ก็ทางร้านนะคะ ก็จะอยู่เข้าซอยหมู่บ้านกฤษณา1นะคะ เข้ามาประมาณ100เมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อยู่ขวามือนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะที่ นะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ค่ะ ก็ไอศกรีมนะคะ ก็มีหลายรสชาติเลยนะคะ ค่ะ ก็ บริเวณด้านนอกนะคะ ก็จะร่มรื่นนะคะแบบนี้นะคะ มีหลายมุมนะคะ อย่างที่อ้ำก็แผนภาพรวมๆนะคะ ค่ะ ก็ บริเวณโดยรอบๆนะคะ ก็จะ สไตล์นะคะ ร่มรื่นนะคะ ก็จะมีต้นจามจุรีใหญ่นะคะ ที่เป็น ขั้นนะคะ ให้ได้ร่มเงานะคะ แล้วก็นั่งเล่นได้ด้วยนะคะ ค่ะมาแล้วนะคะก็มาเดินดูชมรอบๆนะคะแล้วก็ อาจจะสั่งกาแฟปั่นนะคะกาแฟน้ำผึ้งนะคะ ชามะนาวนะคะอัญชันมะนาวนะคะ มีเมนูเยอะเลยนะคะ ออกมาแล้วก็อาจจะมาดูชมนะคะแล้วก็เก็บภาพ เซลฟี่นะคะสวยๆงามๆนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจออ้ำใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ ค่ะก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับอ้ำด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ บายบายก่อนค่ะ